กิดมาทั้งทีอ่ะอยากให้ลูกพูดกับคุณได้ว่าทำไมพ่อไม่รวยเหมือนคนบ้านนั้นล่ะทำไมเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างล่ะพ่อ ทำไมพ่อถึงไม่รวยอ่ะทำไมคนอื่นเขารวยกันอ่ะพ่อไม่รวยสักทีแน่ใจอ่ะว่า ลูกคุณจะไม่คิดกับเรื่องแบบนี้บ้าง การทำการค้าเท่านั้นจะทำให้คุณหลุดพ้นจากวัฏจักรเดิมๆกับดักรายได้ปานกลางที่คุณเป็นกันอยู่คุณไม่ได้วอรี่ไม่ได้มีผลอะไรก็เรื่องของมันเถอะครับ คุณอยากจะหนีออกจากกับดักรายได้ปานกลางที่เป็นอยู่ปัจจุบันขอแนะนำอาชีพค้าไข่ไก่อาชีพที่ทำให้ร่ำรวยได้นะครับนี่ผมขอเสนอวิธีการพูดอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเชื่อเป็นจิตวิทยาขั้นสูงนั่นคือการสร้างความน่าเชื่อถือการสร้างความน่าเชื่อถือในการค้า คือการใช้คำพูดคำพูดนั้นมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ไหมครับแต่อีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นคือน้ำเสียงลีลาท่าทางผมพูดว่าไม่จริง ไม่จริงครับ เห็นไหมครับคำพูดแบบเดียวกันถ้าใช้น้ำเสียงและท่าทางในการพูดเนี่ยต่างกันความน่าเชื่อถือต่างกันครับการค้าก็เช่นเดียวกันถ้าคุณจะค้าไข่ไก่การใช้น้ำเสียงลีลาท่าทางในการพูดให้คนเชื่อพูดให้น่าฟังน่านับถือยอดขายไข่ของคุณก็จะมาจริงๆนะครับนี่คือสองอย่างครับน้ำเสียงลีลาท่าทางส่วนคำพูดมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไปปรับใช้กับการค้าขายทั่วไปโดยเฉพาะการขายไข่จะทำให้คุณค้ากำไรได้และร่ำรวยได้จากการค้าไข่ไก่นี้ผมไปแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลหาความรู้ดีๆแบบนี้เอามาเสนอทุกคนครับผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ยินดีครับ